เตือนคนไทยในนิวยอร์กค่ะระวังโดนลอบทำร้ายหลังแพทย์โดนผลักตกรางรถไฟ เรื่องนี้เนี่ยต้องเตือนคนไทยให้ระวังกันดีๆเลยค่ะหากใครมีแพลนกำลังจะเดินทางไปนิวยอร์กหรือว่าอาศัยอยู่ในย่านดังกล่าวโดยแพทย์ห้องฉุกเฉินคนหนึ่งนะคะโดนผลักตกรางรถไฟใต้ดินที่นิวยอร์กช่วงกลับบ้านค่ะซึ่งทางด้านนิวยอร์กไทม์นะคะได้รายงานว่าเหยื่อวัย 44 ปีค่ะกำลังเดินทางกลับไปยังห้องพักของเขาในย่านอัปเปอร์เวสต์ไซด์หลังจากทำงานที่โรงพยาบาลฮาเลมและก็กำลังรอรถไฟสายหนึ่งที่สถานี 50 Street และ 7 Avenue ในแมนฮัตตันโดยราวๆ 19:50 น.นะคะหรือว่าเกือบๆ 2 ทุ่มก็มีคนบ้าเนี่ยตามหลังเข้ามาซึ่งตามคำบอกเล่าของตำรวจแล้วก็เพื่อนของเขาที่ชื่อว่าทาคายุกิมัตสึโมโตะค่ะโดยคนร้ายที่สติไม่สมประกอบกรีดร้องแล้วก็เดินเข้าหาเขาแล้วก็ผลักเหยื่อตกลงไปในรางได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ใบหน้าและขาโชคดีนะคะที่พลเมืองดีที่อยู่บนชานชาลารีบช่วยดึงเขาขึ้นมาได้ทันก่อนที่รถไฟจะมาในไม่กี่นาทีค่ะโดยเหยื่อก็บอกว่าเขาโชคดีที่ไม่เป็นอะไรเขาดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่โดยมัตสึโมโตะนะคะกล่าวว่าเหยื่อรู้ตัวในขณะนั้นว่าจะมีรถไฟเข้ามาที่สถานีในอีกไม่ถึง 4 นาทีดังนั้นเขาจึงรีบกลับขึ้นไปบนชานชาลาอย่างรวดเร็วโดยมีคู่รักที่น่ารักและหญิงสาวคนหนึ่งคอยช่วยเหลือค่ะซึ่งขณะนี้นะคะทางด้านตำรวจเนี่ยก็กำลังตามหาผู้ต้องสงสัยซึ่งก็มีรูปร่างสูงประมาณ 6 ฟุตสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำและก็สะพายเป้สีดำการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นบนรางรถไฟหลายครั้งเมื่อเร็วๆนี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้เนี่ยคนไทยจำนวนมากได้มีการแสดงความเห็นว่าในนิวยอร์กกลางคืนเนี่ยอันตรายค่ะยิ่งใน subway เนี่ยอย่าขึ้นเลยมีแต่คนเมาถ้าจำเป็นเนี่ยให้เดินทางเรียกแท็กซี่จะดีกว่าอเมริกามันเป็นสังคมใหญ่มีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีก็ต้องระมัดระวังกันเพราะว่าย่านฮาเลมเนี่ยคือน่ากลัวมากซึ่งก็มีคอมเมนต์นะคะตอบกลับความคิดเห็นดังกล่าวค่ะยืนยันบอกว่าไปเที่ยวซานฟรานมาอาทิตย์ที่แล้วบางย่านก็เหมือนในหนังเลยมันน่ากลัวมากบางคอมเมนต์นะคะก็ยืนยันเลยค่ะบอกว่าเพื่อนที่นู่นบอกว่าต้องยืนหลังพิงกำแพงกันคนผลักตกลงไปเวลารถมาใกล้คนเดินเข้าค่อยรวมกันเข้าไป ถ้าตามคำบอกเล่าเนี่ยน่ากลัวมากนะคะซึ่งก็มีคนยืนยันค่ะบอกว่าถูกค่ะต้องมองซ้ายมองขวาดีๆด้วยค่ะก็คือน่ากลัวมากแต่คนเนี่ยก็ใช้บริการกันเยอะพวกไอ้มือที่เกลียดคนเอเชียจะลอบทำร้ายด้วยวิธีผลักตกรางรถไฟให้ตายแบบนี้มาหลายคนแล้วคนเอเชียรวมทั้งคนไทยต้องระวังตัวมากอย่าพยายามเดินอยู่ข้างรางรถไฟใต้ดินเป็นอันขาดเพราะมันไม่มีราวกั้นนอกจากนี้นะคะทางนิวยอร์กไทม์ค่ะยังรายงานอีกด้วยว่าในเดือนพฤษภาคมการทำร้ายร่างกายโดยเจตนาเพิ่มขึ้น19%นับตั้งแต่ต้นปีเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนจากการโจมตี 255 ครั้งในช่วงดังกล่าวของปีนี้มี 93 ครั้งหรือคิดเป็น 36% ที่เป็นการโจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองและเจ้าหน้าที่ MTA เมื่อเทียบกับการโจมตีเพียง 44 ครั้งในช่วงเวลาเดียวกันของปี 2019 โดยเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะซีน่าค่ะนางแบบสาวชาวไทยวัย 26 ปี ถูกทำร้ายร่างกายและปล้นทรัพย์ที่สถานีรถไฟใต้ดินแห่งหนึ่งในบรุกลินด้วย ซึ่งทางด้านนายแพทย์ลูอิสนะคะอดีตนักโทษวัย 54 ปีค่ะถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเธอได้รับการประกันตัวหลังจากถูกจับกุมก่อนหน้านี้ ซึ่งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะเชอร็อกอาราน่าชายจรจัดวัย 37 ปี ซึ่งมีประวัติอาชญากรรม 20 คดียังได้ผลักคุณยายวัย 70 ปี ซึ่งเดินทางมาจากลอสแองเจลิสไปที่สถานีรถไฟใต้ดินมิดทาวน์อีกด้วย 1 เดือนก่อนหน้านี้นะคะก็มีชายวิกลจริตวัย 46 ปีมีประวัติปัญหาสุขภาพจิตที่น่าวิตกกังวลรวมถึงการทำร้ายเด็กชายวัย 13 ปีได้ฟันคอผู้หญิงคนหนึ่งที่สถานีรถไฟใต้ดินโซโหด้วยค่ะเรียกว่าเป็นเมืองที่น่ากลัวมากเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีๆนะคะ